ถ้าเป็นป่าเนี่ยท่านจะเอาใครไปอยู่ในป่าก็ไม่ได้ ต้องมีสำนึกครับ ผม อยากมีเรื่องนะ เพราะป้ายเขาบอกว่าใครลุกล้ำเขาเด็ดขาดเขาดำเนินการตามกฎหมายตอนนี้ผมก็มาบอกว่าดำเนินการผมได้เลย เส้นป่านี่ครับที่สปก.ไปวางผังทั้งหมดนะครับเราพบครั้งแรกเจ็ดสิบสาม
แล้วระหว่างเส้นปะกับเส้นน้ำเงินไปวางผังไว้
ครับใช่ครับ
ถูกไหมในช่องนั้นอ้าว
ปักปักหมุดไปสปก.ไว้
อ่า
นี่แปลงหนึ่งนะครับครั้งแรกที่เราเจอ เราเจอแค่นี้ ในแปลงนี้นะครับเราเจอเจ็ดสิบสามไร่วันนี้เราไปเจอทั้งหมดเชฟไฟของสปก.ครับ สองพันเก้าร้อย สามสิบสามไร่ หกสิบห้าแปลง
หกสิบห้าแปลงสองพันกว่าไร่อ่ะ
หกสิบห้าแปลง ผมถอนหลักมาให้ท่านผู้ว่าด้วยวันนี้ ผมมาหลักสปก.มาด้วย ก็ไปไม่ว่าท่านจะแก้ตัวยังไงก็แล้วแต่นะ ผมส่งไปแล้ว เมื่อวานผมไปส่งที่ปปชมา ท่านชี้แจงหน่อยครับว่าจุดเนี้ย มันเป็นพื้นที่ของสปกไหม
ฝากท่านผอสำนักให้ให้ให้คุยกับประธานนะอย่าไปคุยกับนู้นเดี๋ยวมันจะไปนี่กัน
อ๋อครับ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  ครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ
เหมือนในสภานะต้องคุยผ่านประธาน เขาใหญ่เนาะเขาใหญ่บอกว่าตรวจพบ นะครับว่าทางสปกเนี่ยไปปักหลัก เขตสปก ในเขตอุทยาน ไอ้ภาพถ่ายต่างๆเนี่ยหลักต่างๆที่ปรากฏในภาพนะ มันเป็นของสปกถูกต้องหรือไม่อย่างไรแล้วก็ทำไมถึงท่านเข้าดำเนินการ
คือคือตรงเนี้ยมันเกิดจากคณะกรรมการจำแนกที่ดินนะครับ ซึ่งได้มอบจำแนกที่ดิน ทุกหน่วยงานเป็นกรรมการนะครับจำแนก ปีสองเจ็ดให้สปกนะครับ มีมติคมปีสามศูนย์ นะครับ หลักฐานก็อยู่นี้ครับ พอประกาศพระราชกฤษฎีกาเอ้ยมีมติคมปีสามศูนย์ก็นำเข้าคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินปีสามหนึ่งนะครับ ก็มีรายงานทั้งหมดนะครับ ตามหลักฐานนะครับ
อันนี้สปกได้มาโดย
นั่นแหละครับบริเวณนั้น คณะกรรมการพัฒนาที่ดินนี่ครับแต่เดิมชื่อคณะกรรมการจำแนกที่ดินจะเปลี่ยนเป็น
ยกให้สปก
ใช่ครับใช่ครับ
ปีสามศูนย์
ใช่ครับ
แต่แต่ว่ามัดมัดมติเนี่ยมันจะมาสู้แผนที่แนบท้ายไม่ได้นะอันนี้เป็นกฎหมายถูกไหม
แต่ในส่วน
ใช่ครับ
ตอนที่เขา ประกาศรายชื่อครับ ประกาศรายชื่อขึ้นเพื่อที่ให้ผู้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยตรวจสอบว่ารายชื่อดังกล่าวเนี่ย มีรายชื่อแล้วก็มีแต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ท่านเห็นว่ามันอยู่ในเขตอุทยาน ก็มาที่สปกจังหวัดก็มาถึงปั๊บเขาก็อยากดูผังแต่สปกไม่ให้ดูผังลีลาอยู่ทั้งวันจากวันนั้นสามคนเราคัดค้าน ไม่ให้ออก นะครับเผลอแป๊บเดียวประกาศสามสิบวันไม่มีใครคัดค้านออกมาเป็นห้าคนใช้ระบบราชการซ้อนเทคนิคแต่ละแปลงเนี่ยครับเอาแต่ละแปลงนี่นะครับที่มันอยู่ทึบๆในป่าธรรมชาติเนี่ย ท่านวางคนเข้าไปอยู่ได้ยังไงแล้วคนพวกนั้นเนี่ยเป็นใคร แล้วเข้าไปอยู่ในแปลงได้ยังไงผมถามแค่นี้แหละท่านตอบให้ชัดๆหน่อย
ผมผมขอขอกลับไปตรวจสอบได้ไหมครับเนื่องจากว่าผมไม่
ไม่ต้องตรวจสอบครับคือลักษณะอย่างเงี้ยคนที่จะเข้าไปอยู่เนี่ยมีสิทธิอย่างไรถามผมถามตอบผมก่อน
คือคืออย่างนี้เดี๋ยวผมว่า ดูแล้วมันเขียวเป็นป่าเนี่ยโดยหลักมันไม่น่าจะออกได้สมมตินะโดยโดยหลักหลักการก่อนนะท่านไม่ได้ผมไม่ได้กล่าวหาท่านนะพันเนี่ยผมว่าสปกไปถอนหลักออกก่อน ถ้าสปกณวันนี้ท่านถอนไปก่อน ถูกไหมครับไม่ได้ว่าท่านผิดนะ
ขออนุญาตครับผมขอแจ้งความหมดแล้วครับไม่มีเหลือแล้วครับในพื้นที่
หมายถึงว่า
ผมถอนหลักไปแจ้งความหมดแล้วครับ
อ๋อถอนหลักไปแจ้งความ
แล้วผมถอนมาฝากผู้ว่าท่านหลักด้วยผมถอนมาตรงนี้ด้วยผมนี่ผมถอนมาหมดแล้วป้ายเป้ยผมรื้อหมดแล้วผมบอกให้เขาแจ้งความกลับด้วยเพราะป้ายเขาบอกว่าใครลุกล้ำเขาเด็ดขาดเขาดำเนินการตามกฎหมายคราวนี้ผมก็มาบอกว่าดำเนินการผมได้เลย
อ่า
ก็อยากให้ท่านถอนกลับด้วย
อ๋อเอาถอนไปแล้วถอนแล้ว
ถอนแล้วเรียบร้อยครับ ผมถอนหลักมาหมดแล้วครับ แล้วผมมาให้ท่านหลักด้วยครับ
โอเคอันก็ท่านใช้อำนาจว่าท่านบอกว่าเขตท่านท่านเลยใช้อำนาจถอนนะเพราะปกติทางนี้เขาก็เป็นเจ้าพนักงานไปปักหลักเนี่ยโดยปกติหลักของเขาไปเคลื่อนไม่ได้นะแต่ว่าคืออันนี้ผมผมไม่อยากให้มันเป็นเรื่องระหว่างสองหน่วย เนาะเพราะว่าไอ้นี้เขาก็ไปปักในฐานะเขาเป็นเจ้าพนักงานเจ้าพนักงานเนี่ยปักแล้วผู้ใดมันจะไปเคลื่อนจะย้ายไม่ได้นะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เออมันจะมีความผิดนะเออแต่ท่านผอ.สำนักบอกก็ท่านก็ใช้อำนาจท่านเหมือนกัน อ่า คือเรื่องนี้ผมผมไม่อยากให้มันเป็นการปะทะกันนะผมว่าเราพูดคุยกันเนี่ยแหละเจรจาแล้วไอ้หลักที่ อุทยานถอนมานี่ ถือว่าท่านถอนหรือว่าอุทยานถอน จริงๆอ่ะผมอยากให้สปก.เป็นคนถอน ดีไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับ ผม อยากมีเรื่องฮะผม อยากมีเรื่องฮะ จริงแล้วผมอยากมีเรื่องจริงพูดตรง เพราะวันนี้ไม่จบครับถ้าทำแบบนี้เคยตัวครับ ลูกน้องผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรดูแลรักษาป่ามันเสี่ยงกับตายอยู่แล้วแต่มาเจอกระบวนการของรัฐทำแบบนี้ไม่ได้ กระบวนการนี้ไม่ใช่เล็กนะครับมีมากกว่าท่านที่ท่านประธานจะพูด นะครับคนคนเดียวทำไม่ได้ครับ แล้วไม่ใช่คนคนคนกลุ่มเดียวทำได้ด้วยนะครับมีมากกว่าคนมากกว่าสองกลุ่มสามกลุ่ม มากเกินไปครับไม่ได้ผมว่าไงก็ว่าครับจะแจ้งความผมกลับว่าผมลักทรัพย์ท่านเอาเลยครับแต่วันนี้ผมแจ้งความดำเนินคดีแล้วหลักทุกหลัก ผมผมยินดีที่จะไป ไปสู้กับท่านในศาลแต่ท่านก็ต้องเอาแบบนี้แล้วครับวันนี้ไม่หยุดครับ ผมต้องเรียนท่านประธานว่า มันมันไม่ไหวแล้วอ่ะ ท่านจะมาบอกว่าเป็นพื้นที่ไม่ใช่ป่าสงวนต้องผ่านมติต้องมีคณะกรรมการสงวนไม่ใช่ครับ
ขออนุญาตครับมีที่ผมนำเรียน
ก็ไม่เป็นไรครับแต่ต้องมีสำนึกครับว่าเป็นเป็นป่าธรรมชาติซึ่งเป็นป่าล้วนๆท่านไม่ได้เข้าไปสแกนพื้นที่เลยเข้าไปปักหลักโดยให้ใครปักก็ไม่รู้ท่านลองสอบสวน ขอบคุณมากครับ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ผ่านตำรวจผู้เสียหายส่งแฉ